สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ มาพบกันกับช่องวินวินพระบ้านพระเหมานะครับ พระเครื่องในราคาแบ่งปันนะครับ ราคาถูกๆ ให้พี่ๆได้เลือกรับชมกันนะครับ วันนี้ก็ EP ที่ 36 นะครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่ๆก็เช่นเดิมครับ บริการนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจรายการไหนก็ โทรนะครับ เบอร์โทรนะ เบอร์โทร 0900623762 ID Line pong190990 นะครับ ช่องทางการติดต่อของวินวินพระบ้านพระเหมานะครับ ในราคาถูกๆนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่มีพระมาแบ่งปันนะครับ ให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกรับชมกันนะครับ มารายการที่1เลยแล้วกันครับ จะได้ไม่เสียเวลาพี่ๆลองดูนะครับ เพื่อถูกใจรายการไหนก็ทักหรือโทรนะครับ มาได้เลยนะครับ ยินดีนะครับ บริการพี่ๆทุกท่าน รายการที่1ครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นสมเด็จวัดเกตนะครับพี่ๆโอ้โหเนื้อเก่าสวยงามมากๆครับพี่ๆเนื้อเก่าสวยงามมากๆนี่ครับ มีเม็ดมวลสารต่างๆขึ้นเพียบเลยพี่ๆนี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตขยับกล้องนิดนึง โอเคนะครับ สมเด็จวัดเกศชโยครับองค์นี้ นี่ครับ ได้เก่าๆมาแบบนี้เลยพี่ๆนะครับ ลองดูนะ องค์นี้น่าจะเป็นฐาน6ชั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นี่ครับลองดูแล้วกัน องค์นี้เอารายการที่1เอา300บาทครับพี่ๆรายการที่1เอา300บาทนะครับ รายการที่2ครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง องค์นี้ฟอร์มสวยมากๆครับพี่ๆฟอร์มสวยมากๆครับ ล่องไหลลึกครับพี่ๆนี่องค์นี้พระเกศสวยมากครับโอ้โหซุ้มหนานะครับ นี่เนื้อสวยมากๆสวยจัดมากองค์นี้พี่ๆนะครับสมเด็จ วัดระฆังนะครับ รายการที่2นะครับองค์นี้ขอที่ราคา400บาทครับพี่ๆองค์นี้ขอ400บาทพี่ๆท่านใดสนใจก็ลองดูนะ นี่ครับสวยงามมากขอชมรูปเพิ่มเติมได้นะครับวันนี้ก็ ประมาณ20กว่ารายการไม่เยอะมากครับพี่ๆรายการที่3ครับองค์นี้จะเป็นพระนางพญาครับพี่พระนางพญาเก่าๆแบบนี้เลย นี่ครับนางพญา สวยงามมากๆครับองค์นี้พี่ๆเก่าๆนะ นี่ครับเลี่ยม โบราณมาแบบนี้เลยครับพี่ๆนี่ครับลองดูนะ นางพญาองค์นี้เอา400บาทแล้วกันครับพี่ๆลองดูนะครับ ถูกใจยังไงลองดูลองทักลองโทรมาได้นะครับ พูดคุยกันได้องค์นี้เอา400บาท รายการที่3รายการที่4ครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินนะครับพี่ๆซุ้มกอเนื้อดิน มะขามเปียกเลยพี่องค์นี้จะเป็นเนี่ยครับสวยงามมากๆองค์นี้จะเป็นพระซุ้มกอนะครับ รายการที่4เอา300บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา300บาทรายการที่4พระซุ้มกอ นี่ครับเป็นเนื้อดินนะ สวยงามมากครับองค์นี้รายการที่5ครับพี่ๆรายการที่5จะเป็นพระรอด พระรอดพระรอดรายการที่5ครับ มีหน้ามีตานะครับองค์นี้มีหน้ามีตา ติดคมสวยมากๆครับ พระรอดเนี่ยครับ องค์นี้เอาไปถูกๆแบ่งๆเอา200บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา200บาทรายการที่5พระรอดนะครับเอา200บาท สวยงามคลาสสิกดีครับองค์นี้ รายการที่6ปู่ทวด ฐานลายเซ็นนะครับนี่ก้นลายเซ็น นี่ครับพี่ๆมีลายเซ็นที่ฐานนะครับ นี่ครับโอ้โหจมูกโด่งเด้งมากๆเลยครับ ปู่ทวดก้นลายเซ็นเอา300บาทแล้วกันครับพี่ๆนี่ครับ ถูกๆเลยแบ่งปันกันนะครับองค์นี้เอา300บาทรายการที่6นะครับ เอา300บาทรายการที่7องค์นี้ไฮไลท์เลย องค์นี้จะเป็นองค์หลวงพ่อเงินออกเป็นเนื้อเงินเลยครับพี่ๆออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยนะเดี๋ยวขออนุญาต ตลับไปดูเพื่อความชัดเจนนะครับพี่ๆโอ้โหเล็บ ขออนุญาตแกะให้ดูแล้วกันพี่ๆนะครับ นี่ครับพี่ๆออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยนะ สวยงามมากๆครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับนี่องค์นี้ออกเป็นแบบ เป็นสาเงินเป็น ผมดูเป็นเนื้อเลยนะผมดูเป็นเนื้อไม่ได้ว่า ชุบหรือเคลือบนะนี่ครับ สวยงามมากๆครับองค์นี้ เส้นผิวริ้วจีวรคมสวยมากๆครับ องค์นี้น้องขอ500บาทพอครับพี่ๆรายการที่7นะครับนี่รอยตัดช่อ นี่ครับ สวยงามจริงๆองค์นี้พี่ๆเอา500บาทพอครับออกเป็นเนื้อเงินเลยนะพี่ๆออกเป็นเนื้อเงินเลยเดี๋ยวผมใส่แกะใส่ให้นะครับ รายการต่อไปครับองค์นี้จะเป็นพระหลวงพ่อเงินเช่นเดียวกันพิมพ์นิยมนะครับแต่ได้มาทั้งตลับแบบนี้เลยครับพี่ๆนี่ครับ ได้มาทั้งตลับแบบนี้เลยเนื้อออกเป็นเนี่ยครับ ทองเหลืองเก่าๆนะครับนี่ พิมพ์นิยม ออกเป็นหน้า เนี่ยครับจมูก ปากยิ้มนิดๆนะครับสวยงามมากๆองค์นี้เอา600บาทครับพี่ๆตลับเงิน1ใบทำใหม่ไม่ได้นะราคานี้ นี่ครับเอา600บาทพอครับพี่ รายการต่อไป องค์นี้จะเป็นตลับจิวเวลรี่ชุบทองฝังพลอยนะครับพี่ๆ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตาครับพี่ๆมีพิมพ์นิยมก็ต้องมีพิมพ์ขี้ตา นี่ครับ สวยงามมากๆองค์นี้เอาไป500บาทครับพี่ๆนี่ครับ พิมพ์ขี้ตาองค์นี้เอา500บาท พ่อเงินนะครับใส่ตลับจิวเวลรี่ให้เรียบร้อยสวยงาม นะครับ นี่ เอา500 บาท รายการต่อไปครับรายการที่10เป็นเสือนะครับเสือตลับแบบนี้เลยครับพี่สวยงามมากๆเสือผมดูศิลปะน่าจะเป็นพ่อปานนะครับผมตีเป็นพ่อปานแล้วกันศิลปะ ของเสือนะครับ นี่ครับ พร้อมตลับ1ใบตลับน่าจะเป็นเงินแบบเงินชุบเก่านะ เงินผสมเก่าแบบนี้ องค์นี้เอา600 บาทครับพี่ๆลองดูนะเพื่อถูกใจเอา600 บาทนะครับเสือพ่อปาน รายการต่อไปนะครับพี่ๆเป็นเสมาปู่ทวด เสมาปู่ทวดเป็นอาบาก้านะพี่องค์นี้จะเป็นอาบาก้า นี่ครับเสมาอาบาก้าแต่ผมไม่แน่ใจรุ่นนะพี่ไม่แน่ใจรุ่นนะ เนี่ยครับข้างหลังจะเป็นพระครูวิสัยโสพลทิม เป็นเนื้ออาบาก้าสวยงามมากๆครับองค์นี้ พระน่าจะแกะตลับมาองค์นี้เอา800 บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา800 บาทสวยงามจริงๆนะครับ องค์นี้เอา800 บาทรายการที่11เสมาอาปากา ชุดนี้แถวที่3นี้จะราคาจะเนิ่นๆนิดนึงนะครับพี่ๆองค์นี้รายการต่อไปจะเป็นปู่ทิมนะครับองค์นี้จะเป็นเจริญพรบนนะครับพี่ๆ โอ้โหสวยงามมากๆครับพี่ๆ ผิวหิ่งมากครับองค์นี้ โหเลี่ยมมาแบบ คลาสสิก เนี่ยครับเก็บเก่ามาเลยพี่ๆเนี่ยครับสวยงามจริงๆครับองค์นี้ ปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับพี่ๆ เจริญพรบนนะครับ โอ้โหสวยงามมากๆอันนี้เอา900 บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา900 บาทผิวไฟเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ ผิวไฟละเรื่อยๆเรื่อยๆเลย นี่ครับ เส้นผิวริ้วจีวรใบหน้าใบตาคมสวยครับใบหน้าใบตาคมสวยมากๆองค์นี้เอา900 บาทปู่ทิมวัดละหารไร่ สวยมากๆครับ รายการต่อไปครับองค์นี้จะเป็นองค์หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับได้บ้านเดียวกันมาเลยพี่ เป็นพระผู้ใหญ่เก็บสะสมนะครับแล้วก็ออกมาแบ่งปันกันบ้างนะครับพี่ๆนี่ครับ เป็นองค์พ่อพรหมวัดช่องแคเป็นเหรียญฉลองอายุ90 ปีครับพี่ๆองค์นี้เอา 1,300 บาทพอครับพี่ๆเอา 1,300 บาท ข้างหลังจะมีอักขระยันต์นะครับแล้วก็เขียนว่าวัดช่องแคนะครับนี่ สวยงามจริงๆครับองค์นี้พี่ๆผิวไฟส้มๆเลย ผิวไฟส้มๆเลยพี่ๆ แต่ว่าไม่ได้ติดคมชัดมากนะครับได้มาคู่กัน กับเหรียญปู่ทิมลองดูนะพี่ รายการต่อไป รายการที่14นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี82นะครับองค์นี้ก็ สุดๆเลยพี่สวยงามมาก นะครับอดีตเคยสวยแล้วกันตอนนี้ก็สภาพหย่อนสวย เหลือ 40-50% นะครับ ห่วงเชื่อมปี82ปั๊มข้างกระบอกแต่พระน่าจะ ใส่ตลับมาพี่พระน่าจะใส่ตลับมาองค์นี้เอา800 บาทละกันครับพี่ๆองค์นี้เอา800 บาท นี่ครับ ล่องตาเม็ดตาลึกชัดมากเลยครับพี่ๆ เอา800บาท รายการต่อไปปิดตาแร่บางไผ่ครับพี่ๆปิดตาแร่บางไผ่ นี่ครับ เส้นเสี้ยนเต็มเลยพี่ๆติดตาแร่บางไผ่ อันนี้จะเป็นรายการที่15นะครับรายการที่15เนาะ ปิดตาแร่บางไผ่อันนี้เอา700บาทแล้วกันครับพี่ๆปิดตาแร่บางไผ่นี่เส้นเสี้ยนเพียบเลย เอา700บาทครับลองดูนะ รายการต่อไป พ่อปาน โอ้โหองค์นี้ นี่ครับ ครุฑไหมผมไม่แน่ใจนะพี่ๆสวยงามคลาสสิก นี่ครับโอ้โห พ่อปานเอา400บาทแล้วกันครับพี่ๆเอา400บาทแล้วกันพ่อปาน คลาสสิกดีครับพี่ๆองค์นี้เก่าๆเลยนะ นี่ครับเอา400บาทน่าจะเป็นครุฑไหม หรือหนุมานผมไม่แน่ใจผิดพลาดยังไงประการใดขออภัยด้วยนะครับพี่ๆรายการต่อไปครับองค์นี้จะเป็นเหรียญพ่อพักวัดโบสถ์ เหรียญพ่อพักวัดโบสถ์ครับพี่ๆอันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงเก่าๆหิ่งๆเลยครับพี่ๆไม่ค่อยเจอนะส่วนใหญ่ตามบ้าน เอา800บาทแล้วกันครับพี่ๆพ่อพักเหรียญเสมาพ่อพักวัดโบสถ์ ที่ทำเครื่องรางอะไรผมไม่แน่ใจ นี่ครับเก่าๆนี่นะหิ่งๆเลยเอา800บาทครับพี่ๆรายการต่อไปอันนี้จะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวด หลังพระครูวิสัยโสพลทิมนะครับนี่องค์นี้ เหรียญเสมา ได้สภาพใช้มาแบบนี้เลยครับพี่ๆ องค์นี้เอา700บาทแล้วกันครับเสมาทองแดงนะครับเสมาทองแดง จะมีเสมาอัปปากาในเลี่ยมกับเสมาทองแดง เสมาทองแดงรายการที่18นะครับนี่ เอา700บาทแล้วกันครับพี่ๆเผื่อชอบเผื่อถูกใจ รายการต่อไปครับรายการที่19องค์นี้จะเป็นองค์หลวงพ่อเดิมนะครับ2482เนื้อเก่าๆเลยครับพี่ๆนี่ครับ รอยเก็บแต่งแทงตะไบนะครับแทงริ้ว จีวรต่างๆนะครับสวยมากๆครับ อันนี้สภาพผ่านใช้มาบ้าง องค์นี้น้องขอ500บาทพอครับพี่ๆเพราะเดิมนะครับเพราะเดิม เก็บแต่งเรียบร้อยนะครับสวยงามเอา500บาทพอครับพี่ๆเพราะเดิม รายการต่อไปเป็นเหรียญรูปไข่เนื้อปากกาเขียนว่า ท่านเพชรวัดศรีเวียงชัยยา ท่านเพชรศรีเวียงชัยยาเอา300บาทครับพี่ๆองค์นี้ รายการที่20นะครับหลวงพ่อท่านเพชรใช่ไหม ศรีเวียงชัยยาไม่ทราบที่นะพี่นี่เอา300พอครับ เอา300บาทนะครับองค์นี้นะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นรายการสิ่งนะครับพี่สิ่งยกขาตะปบเหยื่อ เนี่ยครับ สิงยกขาตะปบเหยื่อนะครับนี่สวยงาม สิงเอาไปขอ500บาทพอครับพี่ๆรายการที่21นะครับ เอา500บาทตลับด้วยนะ3ขวัญนะครับพี่3ขวัญ สวยงามมากๆเอา500บาทพอครับ รายการต่อไปรายการที่22นะครับองค์นี้จะเป็นพระสันหลวงพ่อกวย พระสันหลวงพ่อกวยนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับพี่ๆลองดูนะเผื่อถูกใจข้างหลังมีเขียนว่าหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคนะครับนี่ พระสันเอา400บาทแล้วกันครับพระสันหลวงพ่อกลวยนะครับเอา400บาท เผื่อพี่ๆท่านใดถูกใจนะครับลองดูนะ รายการต่อไป อันนี้จะเป็นพ่อเงินเปลือยด้านล่างนะครับนี่ อันนี้ก็สวยงามนะครับพี่ๆองค์นี้เอา400บาทพอครับรายการที่23นี่ครับเอา400บาทเพราะเงินพิมพ์นิยม สวยงามจริงๆครับองค์นี้เอา400บาท นี่ครับลองดูนะเนื้อ เหลืองอมเขียวเก่าๆเลยครับพี่นี่ ใบหน้าใบตาจมูกสวยมากๆครับองค์นี้เอา400บาท รายการที่24นะครับองค์นี้จะเป็นปิดตายันยุ่ง เนื้อออกเป็นสำริดเงินเลยนะสำริดแก่เงินมาผมไม่แน่ใจนะพี่ๆปิดตายันยุ่งเอา300บาทครับพี่ๆไม่ทราบที่นะ เนี่ยครับแต่เก่าๆดิ เนี่ยครับองค์นี้เอาเป็นสำริดเงินเลย นี่ครับ เอา300บาท รายการต่อไป รายการรองสุดท้ายนะครับรายการรองสุดท้าย ขออนุญาตนำเสนอเป็นองค์นี้ดีกว่า เป็นพระเนื้อดินนะครับพระคุณแผนเนื้อดิน เม็ดแร่เพียบเลยพี่องค์นี้ เอา200บาทพอครับพี่ๆเอา200บาท คุณแผนนะครับนั่งสมาธิ นี่ครับ เอา200บาทพิมพ์ใหญ่ สวยงามมากๆครับองค์นี้พี่ๆเอา200บาท รายการสุดท้ายครับองค์นี้จะเป็นเครื่องรางของขลัง มีดน่าจะเป็นผมดูเป็น พ่อเดิมนะครับผมดูเป็นพ่อเดิม กระดูกนะครับน่าจะเป็นกระดูกนะทั้งงาเล่มนี้ต้องมี หลายๆเลยผมว่า นี่ครับศิลปะสวยงามครับพี่ๆนี่ครับเล่มใหญ่ครับเล่มใหญ่ ใหญ่และยาว ขนาดประมาณ ขออนุญาตวัดให้พี่ๆ22 23 23เซนแล้วกันพี่ยาว23เซน ช่วงด้ามก็ประมาณสัก 7-8 เซนนะตรงนี้9นะครับสวยงามมากๆเล่มนี้เอาไปโอ้โห จริงๆต้องมีเป็นพันนะพี่เอา700บาทพอครับพี่ๆนี่ครับ เอา700บาท นี่ครับโอ้โห ศิลปะการแกะเอา700 บาทราคานี้คุ้มมาก นะครับ รายการสุดท้ายมีดนะครับโอเค ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ก็รายการEP ที่20 35ไปแล้วนะครับพี่ๆก็เดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปนะครับทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง สนใจรายการไหนก็ลองโทรผมลืมขึ้น QR code ให้ครับคือขึ้น QR code ให้พี่ๆนะครับเพื่อจะได้ รับชมกันสแกนกันได้นะครับบางทีแอดไปไม่ขึ้น ลองดูนะครับพี่ๆก็สนใจรายการไหนก็ลองดูทักทายโทรกันเหมือนเดิม 0900623762 ID Line ก็ pong190990 นะครับพี่ๆลองทักลองโทรกันมาพูดคุยกันนะครับ ซื้อขายกันสบายๆและวันนี้ก็ EP ที่35ช่องวินวินพระบ้านพระเหมาก็ไปก่อนสวัสดีครับ